สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเมื่อวานนี้ วันที่เราได้ลงมือสมัครเป็นผู้ขายบน TeachersPayTeachers กันจริง ๆ จัง ๆ ผ่านคลิปจับมือทำที่ผมให้ไว้ หวังว่าทุกคนจะทำตามขั้นตอนต่างๆ แล้วก็สมัครสมาชิกกันได้เรียบร้อย ไม่ติดขัดอะไรนะครับ ใครที่สมัครได้แล้ว ผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณได้ก้าวเข้าสู่โลกของการเป็นผู้ขายสื่อการสอนออนไลน์ อย่างเป็นทางการแล้วครับ เอาละครับ หลังจากที่เรามีบัญชีผู้ขายเป็นของตัวเองแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลยก็คือ การสร้างตัวตนให้น่าเชื่อถือครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่การตั้งค่า Seller Profile หรือข้อมูลส่วนตัวผู้ขาย และการกำหนด Store Policy หรือนโยบายร้านค้าเบื้องต้นกันครับ ทำไมมันถึงสำคัญนะเหรอ ลองนึกภาพตามนะครับ Seller Profile กับ Store Policy เนี่ย มันเหมือนกับหน้าตาและความน่าเชื่อถือแรกที่buyer หรือผู้ซื้อเขาจะเห็นและสัมผัสได้จากร้านของเราครับ ถ้าโปรไฟล์เราดูดี ข้อมูลชัดเจน นโยบายต่างๆ โปร่งใส มันก็จะช่วยให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจ และอยากจะสนับสนุนสินค้าของเรามากขึ้นครับ เหมือนเวลาเราจะเข้าร้านอาหารสักร้าน ถ้าหน้าร้านดูสะอาดสะอ้าน ตกแต่งสวยงาม มีเมนูบอกชัดเจน เราก็อยากจะเข้าไปลองใช่ไหมล่ะครับ ร้านค้าบน TpT ก็เหมือนกันเลยครับ มาดูกันเลยครับว่า มีอะไรบ้างที่เราควรจะใส่ใจเป็นพิเศษในการตั้งค่าสองส่วนนี้คือ 1. รูปโปรไฟล์ หรือโลโก้ร้าน อันนี้คือสิ่งแรก ๆ ที่คนจะเห็นเลยครับ ควรจะใช้อะไรดี รูปตัวเอง ถ้าคุณมั่นใจ ผมเชียร์เลยครับ การใช้รูปตัวเองจริง ๆ เนี่ย มันช่วยสร้างความเป็นมิตร ดูเข้าถึงง่ายทำให้ลูกค้ารู้สึกเหมือนได้คุยกับคนจริง ๆ ครับ มันสร้างความน่าเชื่อถือได้ดีเลยนะ โลโก้ร้าน แต่ถ้าใครมีแบรนด์ของตัวเองที่ชัดเจนอยู่แล้ว หรืออยากให้ร้านดูมีความเป็นทางการ เป็นมืออาชีพมากขึ้น การออกแบบโลโก้สวยๆ ที่สื่อถึงสไตล์ของร้านเราก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยครับสำคัญที่สุดคือ ไม่ว่าจะเป็นรูปตัวเองหรือโลโก้ รูปนั้นควรจะมีความชัดเจนครับ มองแล้วรู้ว่าเป็นอะไร สื่อถึงความเป็นตัวตนหรือแบรนด์ของเราได้ และอย่าลืมดูเรื่องขนาดของรูปให้เหมาะสมตามที่ทาง TpT เขากำหนดด้วยนะครับ ไปยังหน้า Store Profile ให้ไปที่มุมขวาด้านบนของหน้าจอ TpT ตรงที่คุณเห็นชื่อ หรือไอคอนโปรไฟล์ของคุณ แล้วคลิกที่นั่นครับ จากนั้นเลือกส่วนจัดการบัญชีของคุณคือ My Account เมื่อคุณเข้ามาในส่วนจัดการบัญชีของคุณ หรือ My Account ให้มองหาเมนูทางด้านซ้ายมือ แล้วคลิกที่ Store Profile ครับ ตั้งค่าข้อมูลในหน้า My Account Store Profile Profile Picture หรือรูปโปรไฟล์ร้านค้า เราจะนำเอาโลโก้ร้านขนาด 500คูณ500 พิกเซล มาอัปโหลดครับ คลิกที่บริเวณสำหรับอัปโหลดรูปโปรไฟล์ แล้วเลือกไฟล์โลโก้ที่คุณเตรียมไว้ Store Name หรือชื่อร้านค้า ในหน้านี้คุณจะเห็นชื่อร้านค้าที่คุณอาจจะเคยตั้งไว้ตอนสมัคร หรือถ้ายังไม่ได้ตั้ง ก็สามารถตั้งหรือแก้ไขได้ที่นี่ครับ
2. ประวัติส่วนตัวหรือร้านค้า Bio หรือ Store Description ส่วนนี้เป็นการแนะนำตัวให้โลกรู้จักครับ ว่าเราเป็นใคร ร้านเราขายอะไร ควรจะเขียนอะไรบ้างครับ แนะนำตัวเองหรือร้านค้าของเรา เราเป็นใคร มาจากไหน มีประสบการณ์ด้านการสอน หรือการสร้างสื่อมายังไง อะไรคือแรงบันดาลใจในการเปิดร้านนี้ ไม่ต้องยาวมากครับ เอาแค่พอให้เขารู้จักเรามากขึ้น ประเภทสินค้าที่เราเน้นขาย บอกให้ชัดเจนไปเลยครับว่า ร้านของเราเน้นขายสื่อการสอนประเภทไหน เช่น สื่อสำหรับเด็ก เด็กปฐมวัย ใบงานวิชาคณิตศาสตร์ระดับประถม สื่อดิจิทัลสำหรับเรียนออนไลน์ หรือ clip art สำหรับตกแต่งสื่อ แบบนี้เป็นต้นครับ จุดเด่นของร้านหรือสื่อของเรา อะไรที่ทำให้สื่อของเรามันแตกต่าง และน่าสนใจกว่าคนอื่น อาจจะเป็นสไตล์การออกแบบที่ไม่เหมือนกัน เนื้อหาที่เข้าใจง่าย หรือเทคนิคพิเศษที่เราใส่เข้าไป เคล็ดลับจากผมนะครับ พยายามเขียนให้มันกระชับ น่าอ่าน ใช้ภาษาที่เป็นกันเอง แต่ก็ยังคงความเป็นมืออาชีพไว้นะครับ ลองบอกเล่าเรื่องราวของเราสั้นๆ ให้น่าติดตาม ผมว่ามัน work มากครับ 3. นโยบายร้านค้าเบื้องต้น Basic Store Policies อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ เพื่อสร้างความชัดเจนและความเข้าใจที่ดีระหว่างเรากับผู้ซื้อครับ เรื่องอะไรบ้างที่ควรจะมี Terms of Use ข้อกำหนดการใช้งาน อันนี้ดอกจันไว้เลยครับสำคัญมากจริง ๆ นะครับ เราควรกำหนดให้ชัดเจนว่า สื่อการสอนของเราที่ผู้ซื้อซื้อไปเนี่ย เขาสามารถนำไปใช้ได้ในขอบเขตไหนบ้าง เช่น ใช้สำหรับการสอนส่วนตัวในห้องเรียนของตัวเองเท่านั้นนะ ห้ามนำไปเผยแพร่ต่อ แจกจ่ายฟรี หรือนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์อื่น ๆ เด็ดขาด การระบุตรงนี้ให้ชัดเจน มันช่วยปกป้องผลงานของเราได้เยอะเลยนะครับ Returns Refunds การคืนสินค้า คืนเงิน โดยทั่วไปแล้ว สินค้าดิจิทัลแบบที่เราขายกันบน TpT เนี่ย มักจะไม่มีนโยบายการคืนเงินนะครับ เพราะมันเป็นไฟล์ที่ดาวน์โหลดไปแล้ว มันก็คือได้ไปเลย แต่การที่เราแจ้งนโยบายนี้ให้ชัดเจนตั้งแต่แรก ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ ผู้ซื้อจะได้เข้าใจตรงกัน Contact Information ช่องทางติดต่อ ถ้าผู้ซื้อเขามีคำถาม หรืออาจจะเจอปัญหาในการใช้งานสินค้าของเรา เขาจะสามารถติดต่อเราผ่านช่องทางไหนได้บ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการส่งข้อความผ่านระบบของ TpT เองครับ ซึ่งเราก็ควรจะเช็คข้อความอยู่เสมอ ทำไมต้องมีนโยบายพวกนี้ก็เพื่อสร้างความชัดเจน ลดปัญหาความเข้าใจผิดที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต และทำให้ร้านเราดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นครับ เห็นไหมครับว่าการใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ เหล่านี้ มันช่วยยกระดับร้านค้า TpT ของเราให้ดูเป็นมืออาชีพและสร้างความไว้ใจให้กับลูกค้าได้มากจริง ๆ นะครับ เหมือนกับเป็นการปูพรมแดง ต้อนรับลูกค้าเข้าบ้านของเราอย่างอบอุ่นและเป็นกันเองนั่นเองครับ วันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนลองเข้าไปสำรวจหน้า Seller Profile ของตัวเองบน TpT ดูนะครับสำหรับคนที่สมัครเมื่อวานนี้แล้ว แล้วเริ่มค่อยๆ ปรับแต่งใส่ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้เข้าไปดูครับ ไม่ต้องทำให้เสร็จในวันเดียวก็ได้นะครับ ค่อยๆ คิด ค่อยๆทำไปครับ ใครมีไอเดียดีๆ ในการเขียน bio ให้น่าสนใจ หรือมีเทคนิคการทำรูปโปรไฟล์สวยๆ อยากจะมาแชร์เพื่อนๆ ก็คอมเมนต์บอกกันใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะผมจะพาทุกคนไปทัวร์หลังบ้าน หรือก็คือไปสำรวจ Seller Dashboard บน TpT กันนะครับว่า มันมีหน้าตาเป็นยังไง มีเครื่องมืออะไรซ่อนอยู่ให้เราใช้บ้าง บอกเลยว่าน่าตื่นเต้นครับ แล้วเจอกันครับ